โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft เหมือนเดิม วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกก็แบบ อยากแจก shader นะ พอดีมีเยอะ ไง คนจริง shader ตัวนี้ ตอนนี้เครื่องผมประมาณแรม4ก็ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยกระตุกแต่ว่าถ้าอยู่ตรงน้ำก็ อยู่ตรงน้ำก็มีบ้าง เห็นมันสะท้อนแสงอาทิตย์ด้วยนะจ๊ะข้างบน อ้าวไม่มีแสงอาทิตย์นี่หว่า ต้องไปดูตรงทะเลอะเวลาอาทิตย์ตกอะมันจะเห็น แบบ จะเห็นแสงอาทิตย์แบบสะท้อนน้ำ ตอนนี้ก็เห็นก้อนเมฆแบบ สวยจัดจ้าด อันนี้เป็น texture pack อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้แจกนะ อยากให้แจกก็เดี๋ยวดูคิดดูก่อนเผื่อจะแจก แสงทอร์ชในเหมืองก็ไม่สว่าง ไม่ใช่ไม่สว่างนี่ไม่ แสงมันไม่ส้มเกินไป ไม่เหลืองเกินไปอ่ะ ผมเจอ shader บางตัวนะ ปักทอร์ชกลางแจ้งเงี้ย แบบแสงสีส้มออกมาแบบ อะไรครับนี่อ่ะ มันไม่สวยอ่ะแค่นี้ shader ตัวนี้เหมือนใบไม้ไม่ขยับเลย เออว่ะ เออ ใบไม้กับต้นหญ้าไม่ขยับ แต่ว่าแสงสีสวย หมู่บ้าน ทำไมหมู่บ้านพวกนี้มันสวยจังวะ สวยกว่าเราสร้างเองอีกอะ อะไรครับเนี่ย เออสวยนะ เออบ้านหลังนี้ไม่เคยเห็นนะ อ๋อ เออเคยเห็นละ ดูดิ โอ้โห เอ็มมอลเราเพียบเลย อ่ะ ไปทุบประตูเขาทิ้งอีก โอเค นี่ไงเห็นไหม มันสะท้อนแสงอาทิตย์ด้วย เออ สวยว่ะ ชอบ เครื่องผมแรม4ก็ได้อยู่นะ แต่ผมคงไม่ใช้ตัวนี้หรอก ผมมีตัวที่ชอบอยู่แล้วนะฮะ อ๋อ ดูดิทุกคน แบบ เออ สวยว่ะ สวยมาก เหมือนเหงา โอเคครับ part นี้ก็มาแค่นี้แล้วกัน มาแจก shader ก็ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ กด ติดใต้คลิปแล้วก็แตกไฟล์ แต่ผมไม่ได้สอนลงนะ วิธีลงก็ง่ายๆอันเนี้ยทุกคนที่จะโหลดก็คงรู้จักวิธีการแจกไฟล์แล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเลยครับไว้เจอกันพัฒนาผมบ๊ายบาย ว้าว